สวัสดีครับผมน้องยะนะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถคอกนะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับพร้อมใช้หาเงินหาทองได้เลยนะครับ คันนี้ค่างวดเบามากนะครับผม มาเลยจะเป็น คันไหนนั้นตามผมมาชมเลยครับ คันนี้คือ Mitsubishi All New Triton นะครับ Single Cab 2.5 GL นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับคันนี้ พร้อมหาเงินหาทองได้เลยนะครับผมมีล้อแม็กแถมให้นะครับคันนี้ มีล้อกระทะบรรทุกมีแหนบเสริมให้เรียบร้อยนะครับพร้อมคอกนะครับผมพร้อมหาเงินเลยนะคันนี้ผมเปิดราคาขายเพียง 399,000 บาทนะครับผมค่างวดเพียง 6,500 บาทนะครับผมค่างวดผ่อนประมาณ 6,500 บาทออกได้ทุกอาชีพบัตรประชาชนใบเดียวเครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้โอเคเลยเรามาดูตัวรถกันหน่อยครับคันนี้เป็นรถสีเทาเดิมโรงงานนะครับผมไม่เคยแต่งสีมานะสีเดิมๆนะครับคันนี้อย่างสวยอย่างสุดนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้านหน้าโลโก้ใหญ่ๆของมิตซูครับผมกระจังหน้าสีดำนะครับ สวยเลยคันนี้แจ๋วมากเลยนะ รถเดิมๆสวยๆนะครับผม พร้อมคอกพร้อมใช้งานนะครับผมมาดูด้านข้างเพิ่มเติมนะด้านข้างจะแถมเป็นล้อแม็กไปเลยนะครับผมล้อแม็กขอบ18นะครับคันนี้ เป็นล้อแม็กสีน้ำตาลนะครับคันนี้ผมแถมให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคันนี้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับมาตามด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นตอนเดียวนะครับผม เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ อย่างสวยเลยนะพร้อมหาเงินหาทองพร้อมทำทุนนะครับคันนี้ด้านหลังเป็นกระทะพาเป็นกระทะบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้ เสริมแหนบมาให้เรียบร้อยถึง12ตัวนะครับ ท่อสวยงามนะครับผมปลายท่อไทเทนะครับคันนี้สวยนะครับออกเป็นสีลุ้งนะครับด้านท้าย ก็เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีอะไรมากครับทรงเขาก็จะประมาณนี้นะครับด้านท้ายไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับผมแถมคอกให้เรียบร้อย พร้อมบรรทุก คันนี้แน่นอนครับ หาเงินได้ชิวๆคันนี้มาเราไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันเลยครับ สำหรับภายในนะครับคุมโทนมาด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับผม มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะครับคันนี้บอกเลยว่าเสียงนุ่มน่าใช้งาน ฟังเสียงนะครับ เสียงถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับผมไมล์ 82,609 กิโลเมตร คันนี้อย่างสวยนะครับคันนี้รถปีใหม่มากนะ 2019 นะ รถปี 62 นะครับคันนี้มีมาให้พร้อมนะครับผมเครื่องเสียง ARC USB พร้อมเล่นนะครับผมคันนี้พร้อมกับแอร์เย็นๆนั่งสบายๆนะครับคันนี้ที่เสียบ USB มีให้นะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับคันนี้ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเทานะ พร้อมกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานเลยครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยขยับน็อตนะคันนี้ ตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยนะครับคันนี้สวยเดิมแน่นอนทุกจุดนะ มีแผ่นเพจมก.เดิมโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรก ABS แถมมาให้นะครับระบบช่วยเบรกกระทันหันนะ ฝากระโปรงเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ ได้รถสวยๆค่างวดก็ไม่แพง 6,500 บาทออกได้ทุกอาชีพครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ Mitsubishi All New Triton นะครับ Single Cab คันนี้เป็นตัว GL 2,500 cc นะครับคันนี้ผมเปิดราคาขายเพียง 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท ค่างวดผ่อนประมาณ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับคันนี้ ได้รถปี 2019.2020 ไปเลยนะครับผมคันนี้ค่างวดก็ไม่แพงนะครับออกได้ทุกอาชีพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้โอเคเลยคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผมจัดโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์ให้เลยนะครับผมฟรีภาษีพรบนะครับค่าจัดค่าโอนนะครับผมออกให้เองหมดเลยนะครับทางทีมงานผมนะฟรีบริการฝากทำสัญญาถึงหน้าบ้าน ฟรีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านถึงต่างจังหวัดก็ส่งฟรีนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0949420440 ครับผมน้องยะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์อุบลครับยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ